ญาญ่า อุรัสญา แย้มข่าวดี ออกมาเผยสถานที่จัดงานแต่ง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยมากความสามารถ และขวัญใจของใครหลายๆคน ที่ตอนนี้ละครของเธอกำลังเป็นกระแสอย่างมาก สำหรับญาญ่า อุรัสญา หวานใจของพระเอกซุปตาร์ ณเดชน์ คูกิมิยะ สำหรับสาวญาญ่าแล้ว เรื่องความสวยความน่ารักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวาน แถมเรื่องของการแสดงยังตีบทแตก นอกจากเรื่องความสวยแล้ว เรื่องหุ่นของญาญ่าก็ยังไม่เป็นรองใคร เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกาย โดยล่าสุด account อินสตาแกรม แอท พรพันธ์ ได้โพสต์ข้อความที่นำมาจากหนังสือพิมพ์ เป็นบทสัมภาษณ์ของญาญ่าว่า สวนที่หลังบ้านของคุณพ่อที่นอร์เวย์ค่ะ บอกพ่อว่าอยากแต่งที่นี่ค่ะ กรี๊ด ฉันฟินหนักมาก และอยากขอแอบเมาส์ มาสามแซบคราวนี้ ญาญ่าดูมีออร่าบางอย่าง ดูมีความพร้อมสูงมาก ตอบด้วยความมั่นใจ เหลือลุ้นก็แต่พี่แบร์แหละ เพราะทางนี้พร้อมมาก ดอม เอ็น วาย เตรียมตัดผ้าหาชุดร่วมงานกันได้เลยค่ะ ฟันเฟิร์ม